ค่ะ อันนี้เป็นสวนทุเรียนนะคะ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ อันนี้ก็คือต้นสองปี อยู่ใกล้ชุมชนนะคะ น้ำไฟพร้อม นี่คือต้นสองปีนะคะ คือการบริหารจัดการไว้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูแลต่อได้เลยนะคะ เป็นสวนทุเรียนที่ทำโคกปลูกแล้วก็วางระบบท่อน้ำไว้แล้ว น้ำในบ่อก็มีน้ำเพียงพอที่จะรดน้ำทุเรียน ที่เห็นนี้เป็นต้นสี่ปีนะคะ มีอยู่เกือบสี่สิบต้นนะคะ สามสิบกว่าต้นที่ให้ผลผลิตแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็คือต้นสองปีที่เราเห็น การเดินทางสะดวกนะคะ เป็นถนนลาดยางตลอดเลย แล้วก็อันนี้คือติดถนนสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งเป็นคอนกรีต ด้านหนึ่งเป็นถนนลาดยาง แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นหินคลุกที่เขาโรยไว้แล้วนะคะ น้ำไฟพร้อม การเดินทางสะดวก เข้ามาจากเส้นรองจากเส้นสุขุมวิทแค่นิดเดียวนะคะ อันนี้คือเขาบริหารจัดการไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูแลต่อได้เลย ราคานี้ถือว่าถูกมากแล้วนะคะ ไร่ละแปดแสน ปกติเขาบอกขายอยู่ที่แปดแสนห้านะคะ เจ้าของแก่แล้วอยากใช้เงิน อยากเอาเงินไปทำอย่างอื่น ต้นตั้งพุ่มตั้งทรงแล้ว สนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า ค่ะ เพจซื้อขายที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ